ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ <laughs> ออกมาตกปลา ฝนตกครับ ปลาก็ไม่ได้ หลุดไปสี่แล้วครับ ลืมปิดเบรกครับผม พอดีเปิดเบรกอ่อนๆครับ วัดไม่ติดเลย ผมก็ จน ตัวสุดท้ายครับ ถึงมาดูว่าโอ้เบรก เบรกยังเหลืออีกเยอะครับ ก็ ยังไม่ได้ตัวเลย พอดีฝนตกครับ ก็มา หลบฝนอยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงที่เขาเผาถ่านเนี่ยนี่ครับ นี่ นี่ครับผม ก็ นั่งหลบฝนอยู่ก็เลย มี เคล็ดลับมาฝากนาๆครับ ที่อยากที่อยากจะทำขากล้อง ขากล้องถ่ายวิดีโอนะครับ ที่เราทำไว้สำหรับออกตกปลานะครับ ก็นี่เลย ผมทำก็ ง่ายๆครับ ก็ตัวนี้ นี่ครับ นี่เลย มียี่ห้อบอกด้วย ผมสั่งมาจาก เอ่อ Shopee ครับ ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยหกสิบเก้าบาท รวมส่งไง ผมจำไม่ได้นะครับ ก็นี่ครับ ก็มีแถมมาประมาณนี้ ครับ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้นี่ครับ มีตัวสัญญาณบลูทูธด้วยต่อกับโทรศัพท์ของเรา ก็ ที่ผมทำคลิปก็ผมก็ใช้มือถือครับ เพราะว่าเราเราทำตามกำลังครับ เราเรายังไม่ เรายังไม่มีกำลังซื้อที่จะซื้อไอ้กล้องถ่ายวิดีโอ ก็ตัวนี้ครับ มันก็ใช้ได้นี่ครับ ร้อยหกสิบเก้าบาท ก็นี่ครับให้มันเราเราเราสั่งที่ที่เป็นรูน็อตตรงนี้ครับ พอดีเราจะทำขา ขาของ เอ่อขาของกล้องครับ ที่เราจะ เราไว้ในการที่เราจะปักปักลงดินนะครับ ก็ง่ายๆครับ น็อตตัวนี้ก็ประมาณเบอร์ เบอร์แปดหรือประมาณเบอร์สิบเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้ ผมก็ใช้แค่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นเสา ตัวเสียบสั้นๆครับ แล้วก็นี่ เชื่อมกับน็อตตัวนี้ครับ น็อตตัวผู้ตัวนี้ นี่ครับ เอาไว้สำหรับที่เราจะ ต่อต่อเข้ากับตัวนี้นี่ครับ พอดีผม <laughs> ไม่มีคนถือให้นะพอดีวันนี้ออกหมายมาคนเดียวครับ นี่ครับ สำหรับไว้ไว้กับตัวนี้ครับประมาณที่นี้ก่อน อ่ะโอเค พอดีผมไม่ได้เชื่อมตัว ตัวที่เป็นแหวนแหวนรองตัวนี้ นี่ครับ แหวนรอง ก็ล็อกให้เราใส่แหวนให้มันแบบ ให้มันรับรับกับฐานตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับนี่ครับเราทำ ก็ใส่ไปอย่างเงี้ย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไป หาซื้ออะไรมากมายเราทำเราทำอ่า เอาไว้ ตกปลาของเราไว้ถ่ายคลิปของเราไว้ดูเล่นเพราะว่า เราทำเก็บไว้ดูนะครับความสุขของเราในการที่เราได้ได้ออกมาตกปลาครับก็จะมีตัวนี้ปรับปรับสามระดับครับ นี่เลย ก็ก็สูงอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็สูงอยู่ครับสูงอยู่ ก็น่าจะประมาณสัก โอ้ผมคิดว่าน่าจะเจ็ดสิบเมตรได้เนาะถึงหรือเปล่า เพราะว่ามันเปิดได้สามคัน นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะครับเราทำตามกำลังของเรากำลังเงินของเรา นี่ครับก็เป็นมือถือครับผมทำคลิปโดยโดยมือถือก็นี่ครับ ก็โอเคครับราคาประมาณนี้ก็มีนี่ครับถ่ายรูปได้บลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรา ถ้าเราเอาใส่ เรากำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมัน เราก็เชื่อมต่อปุ๊บพอเราได้ปลาปุ๊บเราไม่ต้องไปแกะโทรศัพท์ออกจากตัวตัวไม้ตัวตัวไม้เซลฟี่เลยครับเราก็กดถ่ายตรงนี้เลย ครับนี่สบายเลย โอเค นี่ครับเทคนิคง่ายๆก็ นี่ครับ ก็สวย สวยอยู่ครับพอได้ <laughs> ก็ทำเองชมเองครับนี่ ถ้านาๆท่านไหนก็อยากอยากให้มันยาวกว่านี้ครับก็ ก็ดีก็ก็ดีนะครับเพราะถ้าไปเจอหมายไหนแบบหญ้ามันรกๆเนี่ยมันก็สูงมันก็สูงขึ้น แต่ว่า พอดีผมผมใส่กับ หน้ารถมามันเกะกะครับมันผมไม่ได้ทำที่เสียบที่รถ ก็เอาประมาณนี้ ครับ ครับ นาท่านไหนที่กำลังกำลังหาวิธีอยู่เนาะก็โอเคครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้นะครับ ง่ายๆครับลองทำดูครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับสงสัยจะแห้วเพราะว่าฝนอากาศวันนี้โอ้โห มืดเลยครับไม่มีแดดเลย ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ ขอบคุณครับขอบคุณนะนะที่ เข้ามาดูเนาะเข้ามาดูน่าจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ